สวัสดีทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูมนะฮะ อุ้ยอร่อยอ่ะกินยัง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 
ยังเลย
อืม
กินเร็วกินเร็วกินเร็วว่ามันเด้ง
เดินเยอะ
สายตูด วันนี้เพื่อนร่วมโต๊ะของผมไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะฮะแต่อยู่ตรงนู้น นู่น กำลังเลือกสาเกอยู่ ตอนแรกๆก็ดูเหมือนจะไม่กินนะแต่กิน <laughs> จริงจังเชียว นะนะหันไปดู อืมมันตอนนี้มันคือตัวนี้มันก็จะ fruity นิดนึงนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะมีความ dry มากกว่าเป็นไงเลือกได้ยังอ่ะ
ได้แหละ
พอได้พอได้
พอพอได้เหรอ อ่ะโทรศัพท์เข้าอีก เป็นไงเจอตัวที่ชอบยัง
พอได้พอได้ <laughs> ยังไม่รู้มันน้อยไป
มันน้อยไป <laughs>
<laughs>
เออสาเหตุที่เราต้องเลือกโหนี่นี่แก้วสาเกเราเหรอ
ยิ่งใหญ่ปะ
ใบใหญ่อยู่นะ เข้าใจแล้วทำไมถึงบอกว่าน้อยไป
ไม่ เราไม่เราไม่ต้อง
กินจอกหนึ่งนี่อาอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะ <laughs> ที่เรา เอ่อง่วนอยู่กับสาเกเนี่ยเพราะว่าวันนี้เราจะพามากินยากิโทริกันครับทุกคน
ใช่แล้ว
อ่า
จริงๆร้านนี้รอมานะรอมานานมาก
ไก่ปิ้ง เอาจริงก็อยู่ใน list เรานานมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายจนแบบว่าอ่ะได้เวลาสักทีวันนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่อ ToriTama นะครับ
ใช่แล้ว
อยู่ที่ ParkLane เอกมัยซึ่งเป็นร้านยากิโทริเขาเปิดในไทยมาเก้าปีแล้วร้านเนี้ยจริงๆเป็นแบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นนะ
อืม
สาขาแรกสุดก็อยู่โตเกียวเขามาเปิดอีกหลายสาขาทั่วเอเชียเลยมีที่ไทยมีที่ฮ่องกงมีที่มาเลเซียแล้วนอกจากที่เขาจะเป็นร้านยากิโทริคือเขาเป็นสาเก importer ด้วยซึ่งมันเป็นอาหารที่มักจะกินคู่กันสุดๆในวัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่นก่อนหน้านี้พูดว่าอะไรนะมาร้านนี้กินไม่เคยอิ่มเลย
กินไม่ได้อิ่ม
เพราะอะไร
เมา เมาค่ะ
เขาเขาเขามีร้านข้างๆเป็นร้านร้านที่เป็นสาเก importer อะ
อ่ะ
ชื่อว่าโอริฮาระโชเต็น
ขายโอเด้งอยู่ข้างๆขายสาเกอยู่ข้างๆจริงเหรอ
ใช่ ซึ่งซึ่งโอเด้งอร่อยมาก เออสั่งสามารถสั่งข้ามมาได้ด้วย
ยังไม่เคยกินเลย เหรอเรียกว่าเชี่ยวชาญทั้งเครื่องดื่มและอาหารสายดื่มสายแบบ
เออ
hang out กลางคืนย่านเอกมัยแต่ว่าไม่ได้อยากแบบ
อืม
ไม่ได้อยากไป clubbing อ่ะแต่อยากมากินแล้วก็
อืมไม่อยาก อยากนั่งคุย
ใช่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 
นั่ง chill อ่ะ
เงียบ
นั่งชิลนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยเฮฮา
ก็จะ ก็จะก็จะเป็น destination ของของของกลุ่มนี้แล้วร้านเนี้ย เขาก็เด่นเรื่องยากิโทริมากซึ่งถ้าพูดถึงอาหารประเภทยากิโทริเนี่ย เอาจริงๆเป็นเป็นอาหารญี่ปุ่นแขนงที่พูดตามตรงคือมันไม่ได้ฮิตมากในบ้านเรานะแต่ว่าการที่ร้านนี้เขาอยู่มาได้เกือบสิบปีเนี่ยแปลว่าเขาต้องมีดีมากแล้วเขาก็แบ่ง
อืม
part ไก่ละเอียดมากถ้าเกิดดูเมนูเนี่ย นะ
ต้องต้องต้องเล่าก่อนว่ายายากิโทริเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบศาสตร์
นี่เมนูนี่เมนูเครื่องดื่ม เปิดมามีแต่ขวด
ต้องบอกยากิยากิโทริอ่ะมันเหมือนเป็นศาสตร์ของศาสตร์หนึ่งเหมือนซูชิเลยนะ
เออ
เออแล้วก็ร้านก็เป็นแบบ specialty ทำแบบนี้มาทั้งชีวิตย่างไก่มาสามสิบปี
ใช่ ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นเลยย่างมาห้า
เออ
generation
ใช่
แบบนั้นเลย
เหมือนพวกปลาไหลเหมือนพวกคัตสึ
ใช่ ใช่ ใช่
เทมปุระ จะบอกว่าเปิดเมนูมาเนี่ยนะ เขาแบ่ง part ไก่ละเอียดมาก แล้วก็มี part ที่มันหายากๆ หากินร้านอื่นไม่ได้อะ part บาง part อะไก่ทั้งตัวมีชิ้นเดียว
เออกล้ามเนื้อขาที่มันไม่มีสองชิ้นเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง
ซึ่งร้านเนี้ยต้องจองนะในบางวัน
อืม
แบบไม่ใช่แบบปุบปับมาจะมาไม่ได้มาใช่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 
walk ไม่ใช่ว่าจะ walk in มา นะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาได้มิชลินไกด์มาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า
อืม
หก ปีแล้ว มีรางวัลการันตีหลายอย่าง ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน ไก่ปิ้งกันครับผม
ไก่ย่าง
ไก่ปิ้งพรีเมียม
ไก่ย่าง
ไก่ปิ้งไหม
ไก่ย่าง
เสียบไม้เรียกปิ้ง
แต่มันโดนไฟไง
ไม่เสียบไม้เรียกย่างปะ
มันโดนไฟโดนเปลวไฟ
ปิ้งไก่ย่างต่างกันยังไงก่อนแต่ความจริงเราเรียกปิ้งย่างนะ
โดนเปลวไฟไง
เท่าที่สังเกตมานะ เวลามันเสียบไม้เล็กๆแบบเนี้ยเรียกปิ้งทุกอันเลย ไม่มีอันไหนย่าง
หมูปิ้ง
หมูก็ปิ้ง ไก่ก็ปิ้ง ปีกไก่ก็ปิ้ง
ถ้าเป็นตัวใหญ่เรียกย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าตัวใหญ่ๆมันมักจะย่างอ่ะ
อ๋อ
ChatGPT รู้ไหมอันเนี้ย
ChatGPT อย่าไปถามชอบชอบ
เรื่องภาษาเนี่ย
ชอบชอบมั่นใจอะไรผิดๆ เรื่องแบบนี้อย่าไปถามอ่ะ
ว่า
ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย ปิ้งกับย่างต่างกันยังไง
อยากรู้อย่างว่า
อะไร
ทำไมเขาไม่ใช้พัดลม
ใช่ไหมเราถามเราเลย
ตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นพี่เชฟที่ยืนอยู่ในเตา แล้วก็กำลังย่างผักให้เรากินอยู่
ใช่
น่ากินมาก
มากเลย
ควันขโมงเลย costume คือญี่ปุ่นสุดๆ เขามีที่ดูดควันข้างบน แต่ว่าเขาใช้พัดมือ แล้วเขาก็ค่อยๆแบบพัดให้ถ่านอ่ะ มันระอุขึ้นมาเหมือนเติมออกซิเจนให้ถ่าน
ใช่
อ๋อรู้แล้วมันไม่ใช่พัดลม
ทำไมอ่ะ
มันเหน็บไหลไม่ได้
เฮ้ย จริงๆอ่ะ เราอาจจะต้องซื้อจีซูไลท์ให้เขาสักอันหนึ่งนะเว้ย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
โอ้อย่างเงี้ยเหรอ
บิวกินมันมีเซนเตอร์เลยนะ
เออ
กดปุ่ม อ่าแล้วพอใช้เสร็จก็ กดปุ่ม อันนี้เข้าได้นะ จีซูไลท์เข้าได้ เมนูแรกเรากินผักกันก่อน เป็นเรื่องปกติของยากิโทริเลย
ใช่แล้ว
ตรงนี้มีกระเจี๊ยบเขียว เห็ดหอม แล้วก็มะเขือม่วง
มะเขือม่วงวันนี้พี่ยามเลือกพยายามเลือกเมนูมาให้หลากหลายที่สุด
อันที่พี่บอมอยากกิน
ใช่
ใช่ อืม อืม
ก็ดีมาก
ดีจริง
ถ้าว่ากระเจี๊ยบเขียวนะเป็นสิ่งที่แบบ ย่างแล้วมันแบบ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเหม็นเขียวมาก
อืม
แต่พี่มาชอบมากเลย
บูมก็ชอบมาก
อืม
แล้วบูมรู้สึกว่าจะกินผักดีๆนะมาร้านยากิโทริเนี่ยได้ผักดีๆเยอะมากเลยนะแต่โอเคต้องยอมรับราคาสูง
อืม ใช่
เพราะไม้หนึ่งเนี่ยหลายสิบบาทนะ
ใช่มีอยู่สองหมวดอาหาร
อืม
ของร้านญี่ปุ่นที่ถ้าไปกินผักดีๆอ่ะควรจะไปก็คือยากิโทริกับโรบาตะยากิ
อ่าโรบาตายากิ
อ่า เขาจะนั่งอยู่ข้างบนแล้วข้างล่างก็จะเป็นกองผักกองเนื้อกองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วเขาจะเสิร์ฟด้วยไม้
เราจะไม้พาย
อ่า
เห็ดหอมเห็ดหอมโหเห็ดหอมคือน้ำเห็ดยังอยู่เลย
ไอเพิ่ม
อื้อหือ
โอ้ขอบคุณ เห็ดหอมคือดี ดี
ดีมากเลยอ่ะ
น้ำเห็ดยังอยู่เลย
โหดีมากเลยอ่ะ
ชุ่มมากอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ชอบกินผักใช่ไหม ล่าสุดไปร้านชาบู
อืม
สั่งเห็ดหอมอ่ะเพราะว่าชาบูร้านชาบูเขาจะใช้เห็ดหอมสด
อืม
พอมันเป็นเห็ดหอมสดมันจะจุยซี่บูมสั่งมาคนเดียวเลยสิบอันอ่ะ เห็ดหอมสิบอัน
โอ้โห
ใส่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 ไปมีความสุขโคตร
อืม อร่อยมาก
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมเนี่ยเรารู้เลยว่า
ซึ่ง มาร้านไก่ย่างเนี่ยต้องกินต้นหอมญี่ปุ่นย่าง
เนกิ
เออ
เนกิ
ไม่รู้ไม่รู้ทำไมนะมันมันมันเข้ามั้ง
อุ้ย เชื้อโรคยังไม่โดน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ยังยังยังมันเป็นกรอบมันเป็นกรอบ
เชื้อ มันลอกคราบมันลอกเปลือกออกไปแล้ว
มา
ซอสที่เขาทามาระหว่างย่างผักอ่ะ มันคือซอสอะไรไม่รู้แต่อร่อยโคตร
ทะเล
อือหือ
ทาเละอ่ะ ไม่คือเขาก็เรียกทาเละหมดอ่ะแต่แม่งอร่อยโคตร
อร่อยหวานหอม
อืมโคตรดีอ่ะ
ยังไม่เริ่มกินไก่นะ
อืม
แต่อร่อยอร่อย
เออคือบางคนดูมาถึงตอนนี้จะรู้สึกว่า ทำไมมีแต่ผักอ่ะ
อืม
แล้วแบบมันยังไงทำไมมันแปลกๆอะไรเงี้ย คือวัฒนธรรมเขาอ่ะมันจะเป็นแบบนี้คือมันจะเสิร์ฟผักก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไก่
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นพวกข้าวหรือแป้งหรืออะไรต่างๆตามมาทีหลัง
ใช่ตามมา
ใช่แล้วระหว่างทางมันคือเหมือนกับ ร้านเนี้ยมันเป็นร้านกินดื่มถ้าพูดกันตามตรงน้ำหนักของเครื่องดื่มมันเยอะมากเลยนะน้ำหนักของที่เขาให้ความสำคัญอ่ะ แต่ว่าเนื่องจากเราอาจจะแบบ พูดได้ไม่เยอะไงเราก็เลยจะแบบว่าเน้นรีวิวอาหารแต่ว่าไอ้พวกนี้มันกินคู่กับเครื่องดื่มแล้วมันแบบไปได้เรื่อยๆเลย
ดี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 
มาร้านแบบนี้แนะนำให้สั่งทีเดียวให้จบ
อืม
เพราะเขาจะไปเรียงมาให้เราแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว่าอะไรก่อนหลัง
แต่อยากจะเพิ่มอะไรอ่ะก็ค่อยไปเพิ่มทีหลัง
อืม
อืม
กิน มะเขือเทศดีกว่า
ร้านนี้เขาจะมีมะเขือเทศเย็น
ฮิยาชิ
จิ้ม
โทมาโต้ฮิยาชิแปลว่าเย็น
เกลือ
อืม
อ่าความเย็น
อืม แล้วก็
อื
เป็นมะเขือเทศเนื้อเยอะๆเลยสไลด์มา
ม
ใช่
จิ้มเกลือ
จิ้มเกลือ
จะหวานขึ้น
เอาความเค็มไปดึงความหวานของตัวเนื้อมะเขือเทศ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
อืม
มันแบบเนื้อแน่นๆอ่ะ
เนื้อมันเยอะไง
เออ
อร่อย
ขอบคุณครับกินเมนไทโกะใช่
อืม
อืมให้กบ
ขอบคุณครับโหอันนี้แปลกประหลาดน่ากินมากเลย
ขอบคุณครับ อันนี้ความต้องการส่วนตัว
นี่คืออะไร
เมนไทโกะยากิเมนไทโกะ
ห่อสาหร่ายอย่างนี้เหรอ
ปลาสลาย
โรยงา
เป็นความชอบส่วนตัว
ไหนชิมให้คนดูดูทำยังไงกินยังไงอ่ะ
ต้องใส่นี้ปุ๊บใช่ไหม ก็นี่เลย
สาหร่ายหนึ่งอ่ะสาหร่าย
สไลด์หนึ่งนี่ก็วางไปแต่พี่ชอบเยอะๆหนึ่งตอนไปเลย
เมนไทโกะ หนึ่งตอนเนาะ แล้วกินยังไงอ่ะ
ทานเลยแล้วงับเลยอืม
งับงับ อ๋อ
กินเป็นเซมเบ้เลย อืม
อูมามิ
อืมเป็นรสชาติที่น่าสนใจ
เค็ม
ปกติบูมไม่ชอบเมนทานโกะนะ แต่ว่ากินแบบนี้แล้วมันได้อะ
โอ้โห
โอ้โหพี่บอม โอ้โห
<laughs> รู้เลยว่าติดเค็ม
ติดเค็ม เข้าสู่เมนูไก่ของเราแหละ
อืม
อันแรกที่เป็นแบบเรียกว่าทุกร้านต้องมี original ง่ายที่สุดคือคาชิวะ ก็คือสะโพกไก่นั่นเองถ้าจะกินให้มันได้ feel ต้องกินบนไม้ นะ อืม
จริงๆเขามีพริกให้เติมแต่งด้วยนะ
อ่า
อืม
อืมเขาย่างมาแบบว่า
พอดีอ่ะ
พอดีนะ
ฉ่ำเนาะข้างใน
เออข้างนอกเนี่ยคือเขาเอาจนแห้งเลยนะ แต่ว่าข้างในยังมีความ juicy อยู่เออ to be fair มันก็จะคือสะโพกไก่นี่แหละแต่ปรุงรสด้วยซอสของเขา
ใช่ ใช่
อืม
อืมบางคนจะรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้พิเศษมาก แต่อันเนี้ยเขาตั้งใจทำให้มันดูเรียบง่าย แบบ ปกติ นะ แต่ต้องบอกว่าเป็น
ใช่
สะโพกไก่ที่ย่างมาดี
คือ เออใช่คือถ้าถ้าจะชมก็คือฝีมือการย่างฝีมือการย่างเขาทำให้แบบข้างนอกมันยังมันกรอบแล้วอะแต่ข้างในมัน
อ่ะ
ชุ่มน้ำอยู่
ชุ่มน้ำอยู่อะเออมันน้ำยังอยู่ในตัว
อืม ใช่
อืม
แต่ว่าสำหรับนักกินยากิโทริ
อืม
ก็จะรู้ว่ามันจะมีอีก part หนึ่ง ที่โดดเด่นกว่าคาชิวะ
อืม
และมันจะมีเฉพาะบางร้านที่มีให้กิน
นั่นก็คือ
มันคืออันนี้ครับ โมโมะหรือบางที่จะเรียกว่าโซริ
Sorry
Chicken Oyster
อืม
ถ้าเกิดใครที่เป็นคนเคยทำอาหาร แล้วเคยแล่สะโพกไก่ จะรู้ว่าในสะโพกไก่มันจะมีเหมือนกับเป็นกล้ามเนื้อก้อนๆอันหนึ่งที่มันจะหลุดออกมา
อืม อื
แยกจากตัวสะโพก
มตรงโค้ง
ตรงตรงกลางๆเลยกลางๆของตัว
ท้อง ควักต้องควัก
ๆอืม
สะโพกไก่และอันเนี้ยคือ
ข้างใน
oyster chicken oyster
เปรียบเทียบมันคือ tenderloin
เออมันเหมือน
ของ
สะโพกไก่
สะโพก
เวลากินเนี่ย ก็จะต้องจิ้มในตัวชิจิมิ
เราอยากให้จิ้มใช่ชิจิมิมันจะช่วยดึงรส
ชิจิมิ นะ
พริกพริกหลายๆสีเนี่ย อืม another level
มันมีความมันกว่าตัวเมื่อกี้
อืม ใช่แล้วเด้งกว่าแบบ
อืมมันมีความมันอืมมันเหมือนมีไขมันเยอะกว่าหรือเปล่า
เนื้อมันเด้งกว่า เขาเอาหนังติดมาหน่อยนึงด้วยแล้วตรงนั้นมันกรอบๆดีเนาะ
อืม
ดีอันนี้ดีดีมากเลย
อืม ถ้าเอาแบบเอาแบบผมแนะนำแบบแฟร์ๆเลยนะ
นะ
คาชิบะไม่ต้องสั่งก็ได้ มาสั่งอันเนี้ย
<laughs>
โมโมะ
โมโมะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ส่วน part ที่สามถ้าเกิดใครชอบความกรอบ
อืม
เน้นๆให้สั่งอันนี้นี่คือคาวะก็คือหนังคอไก่
ที่นี่มีหนังสองอย่าง
หนังปลายปีก
หนังปลายปีก ปลายปีกอะมันไม่มีหนัง
อืมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้กินเหมือนกัน
<laughs> แล้วก็หนังคอแต่ที่นี่เขาจะ
อืมโหอร่อยว่ะพี่บอม
ย่างแบบย่างแบบมีความแบบ กรอบสลับนิ่มอ่ะ
เออ
อืม
อืม
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยมากเลย
เวลามาที่นี่ส่วนใหญ่พี่อ้อมจะบอกว่าเอากรอบๆครับ
อ๋อเหรอ ดีเนาะ
ดีมาก กรอบแบบ แต่ถ้ากรอบกว่านี้แบบที่บอมบอกเขาอะ
มัน
ก็จะแบบ
ก็อีกแบบ
เอาจริงๆมันก็คือคล้ายๆหนังไก่ทอดนะแต่ว่าพอมันย่างถ่านอะเลเวลมันถูกยกระดับอะนะ
ใช่ อีกแล้วอืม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 
มาแล้วกล้ามเนื้อน่อง
นี่กล้ามเนื้อน่อง
กล้ามเนื้อน่อง
ต่อมาเป็นอันนี้ทุกคนนี่คือโทการาชินะฮะ
สังเกตปะในน่องไก่อ่ะ
อืม
มันจะมี ไอ้ชิ้นเนี้ย
ชิ้นนี้ ไอ้ที่มัน
ใช่
แยกส่วนออกมา
แยกส่วนออกมา
แยกส่วนอันเล็กๆอ่ะกับไอ้ชิ้นใหญ่
กับไอ้ชิ้นใหญ่ๆมันคือกล้ามเนื้อน่องไก่
ๆแล้วคิดดูว่าเขาอ่ะแยก part อันเนี้ยเป็นอีก part หนึ่งเลย
เออไม่ได้นับรวมกับ
ใช่ใช่ใช่
Chicken Drum
ใช่
นะ
ญี่ปุ่นมันโคตรละเอียด
นะคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาเขาคิดเยอะเรื่องเรื่องเรื่องการแยกแยก part
อืมอืม
นะ อุ้ยอร่อยอ่ะกินยังกินยัง
ยังเลย
อืม
กินยังกินยัง กินเร็ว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  มันเหมือน tenderloin ที่แบบ
อืม อืม
ที่นุ่มๆแบบนุ่มๆอ่ะ
นุ่มๆเลย เหมือนไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ชอบชอบเพราะความหมายก็คือว่าเขาย่างยังไงเขาย่างยังไงข้างในมันสุกนะความหมายเข้าใจความหมายปะ
แต่ แต่ว่าแต่ยังมีน้ำอยู่อ่ะ
อืมว่ามันต้องย่างย่างนานขนาดไหนอ่ะอืม
โคตร Amazing เลย
ส่วนนี้หายากนะ
ส่วนใหญ่มันต้องขายไปพร้อมน่องอ่ะว่าง่ายๆแล้วถ้าเกิดไม่ใช่ร้านยากิโทริอ่ะใครมันจะขายแยกให้เรากิน
อืม
ถูกปะ แต่คือยากิโทริเขาขายกล้ามเนื้อส่วนเนี้ยกับไอตัวเนื้อน่องแยกกันไง
แยกกัน
เออ
อืม
เพราะว่าไอ้กล้ามเนื้อส่วนนี้มันอร่อยกว่าเขาก็ขายแพงกว่า
อืม
ไอ้กล้ามไอ้น่องเนื้อน่องเฉยๆอ่ะมันก็ถูกกว่าเพราะมันมีเยอะ ต่อไปฮะคั่นรายการนิดนึงด้วย สลัดสาหร่าย
สาหร่าย
กินคู่กับน้ำสลัดที่เป็นครีมดูดีมากเลยอ่ะ
โกมาเดะ
เวลากินทำทำยังไงนะ
ราดเลยไหม
หรือเราต้องกินแบบคนญี่ปุ่นที่เขาไม่คุก
เหรอ
สลัดสาหร่าย มันๆอ่ะ
เออ
น้ำสลัดอะเหรอ
ไม่รสชาติโดยรวมมันมันๆ
อ๋อ
แบบ oily นิดๆเขาบอกว่าเป็นน้ำสลัดกระเทียม
อืม อืม
มันก็ใช่เลยนะ
อืม
มันมีความแปลกแต่มันก็โอเคเนาะ
ดีอ่ะ
อืม
มันควรจะต้อง สั่งไว้สักจาน
เพื่อตัด
พอเริ่มกินอย่างอื่นเลี่ยนก็กินอันนี้
ใช่ใช่
เอาจริงๆตัวมันเองก็เลี่ยนอยู่เหมือนกันนะ
เมื่อมไม่ได้คนละแบบ
นะ มาถึงตัวที่เป็น เมนูที่เรา ชอบกันมากๆแล้วทุกๆครั้งไปร้านยากิโทริเนี่ย
อืม
เราจะสั่งอันเนี้ยเยอะ
ใช่
มันคือเทบาสกิครับซึ่งก็คือปีกไก่ย่างนั่นเอง
ปีกไก่ย่างนั่นเอง
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสไตล์คนญี่ปุ่นจะต้องหั่นมาแบบนี้คือเปิดเอากระดูกออกมา
ให้ให้ดึงให้กระดึงกระดูกออกได้เลย
แล้วก็ให้สามารถดึงกระดูกออกได้เลยปึ๊บ
ดึงกระดูก
เขาไม่ดูตั้งแต่ต้นเพราะกลัวเราไม่ไม่รู้ว่า
เนี่ย ดึงกระดูกออกก่อนได้เลยปึ๊บ
ใช่ดึงเลย
เป็นปีกเหรอ
ใช่
ใช่
เขาอาจจะกลัวว่าเออเราไม่รู้ว่าเป็นปีก เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ exclusive
อ๋อโอเค
ใครมันจะไม่รู้กินเข้าไปเขาก็รู้นั้น
ก็เห็น ก็ให้เรามาดึงก่อนเอาดึงออกอีกอะ
นี่ เป็นไง
ดี
คือเนื้อส่วนเนี้ยมันเป็นเนื้อที่ไขมันเยอะไง
อือหือ
อืมมันมันดิแล้วมันก็ปีกหอมๆย่างข้างนอก
หนัง หนังมันก็เยอะ
อืม
ชอบที่คอ
พอย่างมันก็แบบมีความกรอบ
อร่อย
อืม แล้วเสิร์ฟมาคู่กันเลย ติดกันเลย เทบาคาวะ เมื่อกี้คาวะเฉยๆ คือหนัง
คอหนังหนัง
หนังส่วนคอแต่นี้เทบาคาวะก็คือหนังปลายปีก
หนังคอ ใช่
ซึ่ง part เนี้ยปกติเขาก็ไม่ค่อยแบ่งออกมาปะร้านส่วนใหญ่ก็คืออาจจะขายรวมกับเทบาสกิไปหรืออะไรก็ว่าไป
ไปเลย
ぼんじり。
เอาบนเฉย
อื้อหือ
เนื้อก้น
กลิ่นปะ
อืม
ก้น
ก้นเหรอ
โหอร่อยชัวร์
โอ้
อันนี้อร่อยละมันมีเนื้อ
นี่อะไร ไม่พูดถึงอะไรอยู่
หนังใบปีกมันมีเนื้อมากกว่าไอ้หนังคอไง
อืมแต่ถ้าเกิดเราบอกให้เขาเอากรอบๆกว่านี้มันน่าจะอร่อยกว่านี้อีกนะอืม
ทำให้แบบ เนาะอืม
อันนี้เขายังย่างแบบยั้งมือชอบอยากให้แบบมันมีความนุ่มนิดนึง
อืม
โอ้
หนังปลายปีกอยู่ตรงไหนวะ
ปีกมันจะมีตรงที่มันแหลมๆป่ะ
อืม
แล้ว คือปีกแล้วมันก็จะมีจะงอยแหลมๆ
อ่า
ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยกินกัน
ใช่
แต่เขาน่าจะเลาะอันนั้นอะ
ออกมาหมดเลย
ออกมาย่างแล้วก็รวมกันเป็นชิ้นใหญ่ๆ
อ๋อ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีแค่ พอนึกออกไหม
นึกออกนึกออก
เออ
เพราะเราก็แค่แทะข้างๆอยู่แล้วเวลาเรามัน
อืมใช่ไหมปกติมันจะแทะข้างๆอ่ะ
ย่างมา อืม
ต่อเลยไหม
นี่คือ
บนจิริ
บอนจิริเหรอ
ใช่
นี่ บอนจิริ
หรือว่า
ตูด
นี่ production เราแบบว่า efficiency สูงมากนะ คือทุกคนจะเห็นว่าเนี่ย เวลาผมโชว์นี้ขึ้นมาใช่ปะ
เบอร์
มันจะชอบไม่โฟกัส
อืม
แต่ที่มันโฟกัสได้เนี่ย เพราะว่าเรามีตากล้องอีกคนหนึ่งที่คุมผ่าน Wi-Fi แล้วก็
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ แล้วก็จิ้มจิ้มนิ้ว
คอยแตะให้
เอานิ้วจิ้มโฟกัสให้กับตัว กล้อง
เดี๋ยวนี้ advance ขนาดนี้
ใช่ แล้วเขาก็นั่งฟังเสียงพวกเราสามคนไปด้วย
แต่เขานั่งกินไก่ไปด้วยนะ
ใช่เขาก็กินไก่ไปด้วย กินเบียร์บางบางวันบางวันกินเบียร์ด้วย ส่ายหัวเลย โดนโดนฟ้อง เอ้ยโดนโดนแบบป้ายยาโดน
อร่อยอยู่นะเขามีเขามีน้ำจิ้มให้ทั้งสามอันนะจริงๆแล้วอะแต่แพรไม่รู้ว่ามันควรอะไรจิ้มอะไร
โดนป้ายความผิด
อันเนี้ย
บูมสำหรับบูมคือชิจิมิ อันเดียวนี่คืออยู่ได้ทั้งคืน
อันนี้อร่อยมากเลยอะ
อะไร
อันเนี้ย
ก้นไก่เหรอ
อืม
ตูด
รสชาติมันเป็นไง
มันมัน
อืม ว่ามันเด้ง
เดินเยอะ
ส่ายตูด
ไม่ได้ใช้สายอย่างเดียว
มันอาจจะเอาไว้นั่งด้วยปะแบบนั่งอ่ะ
ตูดมันอยู่ข้างบน
มาเลย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อเออว่ะ
อืม
แต่ว่ามันเด้งอ่ะ
มันเด้ง
แต่ประเด็นคือมันเด้ง
ตูดไก่อะส่วนใหญ่มันจะอยู่ติดสะโพกถ้าเกิดบางคนไม่ตัดออกมันก็จะเวลาเราซื้อน่องติดสะโพกอะมันจะมีตูดไก่มาด้วย
เหรอ
เออ
ใช่
นั่นแหละ
ก็แสดงว่าบูมก็กินเป็นประจำอย่างนั้นแหละ
ว้าว ปกติกินสะโพกแล่มาแล้วไง
やげん、
ไม่ได้แล่ไก่เองไง
ยัง
軟骨、やげん軟
มาถึง part นี้ที่ ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเราซื้อไก่มาเอง เราจะไม่กินมัน มันคือยาเกน แปลว่ากระดูกอ่อน ซึ่งเป็นกระดูกอ่อนส่วนที่มันอยู่ติดอก แล้วปกติเวลาเรากินเนื้ออกตามแบบร้านไก่ทอดอะไรเงี้ยที่เราแบบสั่งมาเป็นชิ้นเนื้ออกอะไรเงี้ย มันจะชอบติดชิ้นนี้มาด้วย แล้วเราจะต้องเอาออก แต่ว่าบูมอยากรู้เหมือนกันว่าเวลามันอยู่ในร้านยากิโทริอ่ะมันอร่อยยังไง เอาจริงก็ Amazing ตั้งแต่ว่ามันกินได้นะ เพราะว่าปกติมันจะแข็งๆอ่ะ มันกรุบกรุบหนึบหนึบ
โอ้โห
กรุบกรุบหนึบหนึบ
อารมณ์เหมือนกินเอ็นข้อไก่แหละ
อืม
อารมณ์เนี้ย
ใช่
อารมณ์เดียวกัน
แต่มันติดกับเนื้ออกมันเลยทำให้มันลีน
อืม
อ๋อดีจริง
ดีไหม
หน้าตาม <laughs> หน้าตาเคี้ยวเคี้ยวไม่ได้เลย ไม่ถนัด
ไม่ถนัดไม่
ไม่ถนัด
ไม่คุ้นลิ้น <laughs> เราถนัดน่องกับสะโพก
เออ อกไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
อกไม่ค่อย
ไม่ค่อยเป็นเพื่อนกัน ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
ของยากมาละ
ของยาก อันนี้สำหรับ advanced player
ใช่ใช่ใช่
คนชอบยากิโทริอ่ะ ส่วนใหญ่ต้องชอบกินเครื่องในไก่
อืม
แล้วก็ร้านที่ดีๆอ่ะ มันจะมีเครื่องในไก่ที่มันหากินยากๆหรือทำให้อร่อยยาก
อืม เพราะเครื่องในมันมีกลิ่นเยอะ
ใช่ แล้วทำไม่ดีมันก็ไม่สะอาดหรืออะไรด้วย
ใช่
มา เราวันนี้เราเริ่มจากอะไรที่เบสิกหน่อย
ตับก่อนแล้วกัน
มันคือภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นคืออะไรนะ
เลบะเลบะหรือว่า
เด เดบะอ๋ออืม
ชิกิโมะ
ชิกิโมะ
เอาจริงๆ ดูดีสุดๆ
ใช่น่าจะแบบ นุ่ม
ขอกินเลยนะ
ๆกินเลย
อืม
อือหือ
มันเนียนมากเลยเนาะ
อืมซอสเขาอร่อยพี่บอม
อืม
คือพอมันเป็นเครื่องในแล้วโดนซอสเขาอะเหมือนมัน
ยิ่งเข้า
เออ มัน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 ส่ง
ยิ่งซึมเข้าไป
มันส่งมันส่ง
แต่คนย่างเขาเก่งด้วย
คือข้างในเนี่ย หั่นออกมา มัน feel เหมือน ปาเต้เลยอะ
อืม หนึบ
ลิเวอร์ปาเต้อะเนียนเบอร์นั้นอะ
เนียนเนียนจริง
อีกอันนึงอันนี้ โคโคโรโนะโคริ
อืม
ก็คือขั้วหัวใจ
อันนี้ advance มาก
advance มาก
แล้วคิดดู นี่กี่ชิ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไก่เจ็ดตัวเหรอ บ้า ใช่เหรอ
ใช่สิขั้วนี่ขั้วคืออันเดียวกับเอออต้า
โอ้ คือหัวใจไก่อะถ้าเกิดใครเคยแล่ มันจะมาเป็นกลมๆติดติดกันใช่ไหมขั้วมันอยู่ตรงไหน
อืม ขั้วคือขั้วคือเส้นเลือดดำที่ต่อเข้าหัวใจ
เหรอ
ใช่
อืม
เส้นใหญ่สุดที่ต่อเข้าหัวใจปลายสุด
อืม อืม
คือขั้ว
อืม โอเค หืม เจอดีมากอะ โอ้ my god เอาจริงนะ มากินเองไม่สั่งนะ สั่งไม่เป็น ไม่รู้ว่าอร่อย
ไม่รู้ว่าต่างไง
ใช่
มันคนละ texture กับหัวใจเลยนะ
คนละแบบ
แล้วไม่รู้ว่าอร่อยด้วย
อืม
มาเองไม่สั่งแต่ว่า
แล้วแล้วหัว หัวใจอ่ะ ก็มีหัวใจผ่าครึ่งหัวใจเต็มดวง
เหรอ
อ่าหัวใจผ่าครึ่งมันก็แบบมีความแห้งขึ้น
หัก
หัวใจ
อ่า
มา
เต็มอันก็จะแบบ อีกแบบหนึ่ง
heart broken
<laughs>
และสุดท้ายไม่สุดท้ายหรอกเกือบสุดท้ายแล้วอันนี้อุ๊ย
อุ้ย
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 อันนี้คือรังไข่อ่อน
อุ้ย ใช่แล้ว
หรือว่า Chochin ที่เห็นเป็นสีแดงๆเนี่ย แล้วก็เนื้อข้างหลังเนี่ยคือจริงๆเป็น part ที่มันติดกันมาเลยนะติดกันมาแต่เขาเอามาเสียบไม้ย่างมันคือไข่ส่วนที่
ที่กัน
ยังไม่ได้ออกมาจากตูดไก่อะ ยังอยู่ในตัว
อืม
อืมซึ่งมีเฉพาะในไก่ตัวเมียเมื่อก่อนนะร้านนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านเลยที่มีให้กินแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้วเพราะว่ายากิโทริเริ่มเปิดในไทยเยอะแต่เมื่อก่อนคือใครใครก็ต้องมากินที่นี่ อืม
มันต้องมีความที่คนชอบกินไข่แดงก่อนนะ
อืม เหมือนไข่แดง
อืม
ทั้งอันอ่ะ
เนื้อส่วนนี้มันแปลกเนาะ
มันเด้ง
ข้างนอกหนึ่ง
มันเหมือนไส้อ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนไส้
ไอ้รังไข่นี่เหมือนไข่แดงที่ข้างนอกสุกนิดนึงข้างในไม่สุกเลย
เออแตกโพะออกมาเป็นแบบ
อืมเป็นน้ำเลย
อืม
คือส่วนหนึ่งของ ประสบการณ์ยากิโทริคือมากิน exotic part ด้วยไง
อืม
มากิน part ที่มันไม่มีอ่ะ
ที่มัน
อืม
อืม
หากินที่อื่นไม่ได้
อืมเพราะว่าเขาไม่ขายด้วยนะ
อืม
แบบเวลามันขายมันก็ต้องขายมันพร้อมๆกันอ่ะ
ใช่ใช่
มาถึงเมนูไฮไลท์ของเราวันนี้อันนี้เป็นเมนูพรีเมียมคือพรีเมียม Tsukune เขาบอกว่าอันเนี้ยมีจำกัดปริมาณต่อวันด้วยไม้เดียวร้อยหกสิบนะ
มันแพงเนาะ
ไม่ถูกนะ กินแบบว่าย่างแล้วก็บีบมะนาว อันนั้นเอาอันใหญ่เลย
อืม
โห ทำอร่อยนะ
นุ่มมากเลยอะ
หอม
อันนี้มันเป็นย่างแบบย่างอ่อนๆรสชาติสว่างสว่างนะหลายๆร้านเขาจะใส่ทาเละเยอะๆให้มันแบบ
อืม ใช่ชุ่มๆรสเข้ม
แต่อันนี้คือจะแบบคลุกกับน่าจะมีหอมใหญ่
ๆหอมใหญ่ไอ้หอม
แล้วก็ มีเนื้อไก่สับแล้วเขาทำเป็นแบบ
อีกอันหนึง
feel แบบ ง่ายแบบ สว่างสว่างพูดไม่ถูกอืม สองไม้สุดท้ายของเราวันนี้ เป็น part หายากของเครื่องในที่ไม่ได้มีให้กินทุกร้านแน่นอนนะ
แร
อันนี้คือเทปโปกระเพาะ
กระเพาะอาหารหรือ esophagus ลมใช่
มันคือหลอดลม
หลอดลม
หลอดลมในคนกับในไก่มันไม่เหมือนกันปะมันคนละที่กัน
คนละคนละอันกันใช่
esophagus ของเรากับเขา
ของของไก่ใช้ย่อยอาหารไง
มารวมที่ร้านอาหารเหรอ
ใช่ใช่ใช่ของไก่นะ
หุย
ยังไง
หนึบ กึบ
เหมือนเลยรู้ปะ
เหมือนไส้อ่อนเลยอะ
เหมือนอะไร
มันเหมือนไส้อ่อนด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนนั่นน่ะไส้เป็ดอ่ะ
อืมนั่นแหละ
เหมือนเหมือนไส้เป็ด
อืมอืม
ไส้เป็ดมากเลยเท่าไหร่รู้ปะ
อะไร
เนี่ยอันเนี้ยปกติแพ็คแพ็คปกติแปดสิบบาท
กระเพาะเหรอ
ก็ยี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยหก
ร้อยหกสิบเลยเหรอ
เท่า
เท่ากับปกติสองไม้นะ
อืม
เท่าพรีเมียมอะไรนะไก่เนี่ย
Tsukune
เออ
แล้วก็ไม้ต่อไปคืออันนี้นี่อันนี้ชื่อว่า เบระมันคือเขาบอกว่าเป็นคั่วกึ๋นไก่คั่วกึ๋นไก่นี่คือเขาบอกว่า ดูโอดินัมอ่ะ
ดูโอดีนัม
อืม
อืม
มีความตับด้วยนะเนี่ย
เออมีความตับผสมไส้
อืมอืม
รวมร่างกัน เว้ยแปลกดีอ่ะ
<laughs>
เออ อร่อยดีมันแบบ unique อะใช้คำว่า unique มันสมแล้วที่เป็น part หายากเพราะมันหากินที่อื่นไม่มี
อืมอืม
แล้วก็จะบอกว่า จิ้มพริกนี่อร่อยจริง
ครับ
พอเราจบเมนูเอ่อยากิโทริทั้งหมดก็จะตบท้ายด้วยข้าวหน้าซึ่งอันที่เป็น signature ของร้านก็ชื่อว่า
ToriTamaDon ข้าวหน้าไก่สับใส่สะโพกไก่
แล้วก็ไข่ออนเซ็น
ราดไข่ออนเซ็น
และก็จะมีอันนี้ที่เป็นโอยาโกะด้ง ซึ่งก็คือตรงตัวเลยข้าวราดไข่ใส่ไก่ซึ่งเป็นเมนูคลาสสิกอยู่แล้ว
ตอนเราสั่งสาเกอะ
ทำไม
พี่คนที่แนะนำพูดว่าปกติคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะกินสาเกที่เป็นแบบยังไม่มีกลิ่นแล้วก็แบบบางๆก่อนเริ่มแรกเริ่มแล้วเขาก็จะกินแบบเข้มขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะฮะ
ตบท้ายด้วยด้ง
เพื่อ
ล้าง กลิ่นของสาเกในปาก
ขนาดนั้น
อืม
เดี๋ยวเราชิมทั้งสองอันแล้วเราก็คุยทีเดียวเลยก่อน
ใช่แล้วได้เลย
ตอนแรกก็ว่าจะไม่สั่งแล้วนะโอยาโกะด้งเนี่ย แต่อร่อย
<laughs>
ToriTama ด้งมันจะมีความเป็นเหมือนข้าวคลุกไก่สับซึ่งเอาจริงรสชาติมันเข้าใจง่ายกว่าแต่โอยาโกะด้งอ่ะ
เออ
พอมันมีไข่มันรู้สึกมันมิติมิติมันเยอะกว่า
มันมีสาหร่ายมีผัก เยอะขึ้น
ผมชอบที่มันใส่สาหร่าย
อืมหอมเนอะ
อืมมันหอมชอบมากกว่า
เนื้ออร่อย
วันนี้เราเลือกสักสามเมนูไหมเรากินไปประมาณยี่สิบเมนูได้นะเยอะมาก
เยอะ
เดี๋ยวในสามอย่างที่เราจะเลือกเนี่ย เราจะมี ผักย่างอย่างหนึ่ง ผักปิ้ง <laughs> หรือผักปิ้งหรือผักย่าง
ผักอะไรหน่อยนะ
เอาเป็นผักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไก่สองอย่างดีไหมมันจะได้ดูแฟร์หน่อยเพราะมันมันแบบผักมันเรากินน้อยกว่า
ได้
เอาผักเริ่มจากผักก่อน
เชื่อว่าที่ทำได้อร่อยมากๆเลยนะ มะเขือม่วง
โอ้ยผิดคาดว่ะ
เออ
ผิดคาดว่ะ
แต่ไม่ชอบนะไม่ชอบแต่อร่อยมาก
อร่อยมาก
เอออร่อยมาก
แต่อร่อยถึงขั้นว่าพี่บอมกินได้เลย
อร่อยเออ อร่อยอร่อยจริงๆ
โอ้โห
ใช่
นั่นน่ะ
ต้นหอม
ต้นหอมญี่ปุ่นเหรอ
เออต้นหอมญี่ปุ่น
อ๋ออ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วร้านร้านนี้
ต้นหอมญี่ปุ่น
บูมตัดกันสองอันอันแรกคือ เห็ดหอม
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งคือแปะก๊วย บูมว่าดีทั้งคู่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดีทั้งคู่
เออ
เลือกไม่ได้อ่ะแล้วไก่
ไก่ทำให้โซริไอไอ oyster
oyster oyster chicken
chicken
อ๋
chicken oyster
อ่าในสะโพกอ่ะ
อ
part เดียวกัน
ที่ดู
อัน
อร่อย
บูม
นี้
ฉ่ำ
ให้เหมือนกัน
อันนี้ชอบสะโพกมากกว่า
สะโพกอ่า
อ๋อคาวะคาชิวะ
เพราะว่าเราคิดว่าเนื้อ กล้ามเนื้อสะโพกใช่ไหมเขาเรียกกล้ามเนื้อสะโพกใช่ไหม
เออกล้ามเนื้อสะโพก
เออเราว่ามันมันไปนิดนึง
อ่
มันมันไป
นิดนึงนิดนึง
า
เออ
ไก่น่องก็อร่อยนะ
เออ
เออไอ้น่อง
น่อง
เออ
ก็อร่อย
ไก่น่อง
เออ
กล้ามเนื้อน่องเราเลือกไหม
ก็อร่อย ไม่เลือก
ไม่เลือกเลือกอะไร
ขอให้มันหายากกันหนึ่ง
อ่ะ
Esophagus
อ๋อเหรอ
เออให้ให้กระเพาะ
ไอ กระเพาะ
มันกรึบ มันเออมันมันแปลกก่อน
มันกรึบ มันแปลกเออมันหนึบ
มันดี เออแต่มันอร่อยผมชอบ
เออ
texture แบบนี้อยู่แล้ว
เออชอบกินไส้ชอบกินไส้เป็ดชอบกินอะไรเงี้ยเออแม่ง
เออที่แบบ กรึบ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 เออใช่ใช่ใช่
เออโอ้
ใช่เลยเออ
ก็เลยดี
โหเรา
อ่ะ
นี่แหละ
เราชอบเป็นไอ้พรีเมียมมากกว่า
นั่นนะ พรีเมียม Tsukune
พรีเมียม Tsukune
เออ
เหรอ
มันมีความจุยซี่แบบ เยอะมากๆในนั้น
เยอะมากๆเยอะมากๆเยอะมากๆแล้วมันสว่างเลยนะเออมันกลิ่นมันเออ
เออเออ ใช่พอกินปุ๊บมันตัด มันคนละกลิ่นกับไอ้มะเสียบไม้ย่างหมดเลยนะเออมันคนละกลิ่นหมดเลยอืม
ที่เหลือทั้งหมด บูมให้นี่โคโคโรโนโคริคั่วหัวใจ
หัวใจ
อืม
เออ คือบูมรู้สึกว่าเหมือนที่บูมพูดเลยว่า ถ้าให้บูมมาเลือกเองอ่ะบูมไม่สั่งอ่ะบูมไม่รู้ว่ามันอร่อยแต่ว่าเดินเอ้ยอร่อยว่ะ
อืม
แต่จริงๆมี
ดี
part อื่นๆที่วันนี้ไม่ได้เลือกแต่รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะเช่น
อืม
ตูดไก่หนังไก่ก็ดีเออ
ใช่
เฮบาซากินี่มันดีตลอดกาลอยู่แล้วมันแบบมันได้ตลอดกาลอยู่
ใช่
ไอ้ไอ้ตับนี่ก็ดีมากนะแต่แบบ
แล้ว ตับนี่ก็ดี
นุ่มฟู
มันมันดีอะแต่ว่ามัน
เออ
part อื่นมัน แซงมานิดนึง
มันพิเศษกว่า
แซงมานิดนึง
โดยรวมแล้ววันนี้นี่มันเนี่ยเรานั่งไปแป๊บหนึ่งทุกคนเราถ่ายรายการจบนะ ตอนนี้คือเต็มทั้งร้าน
เต็มร้านเลย
ใช่
ไม่มีที่ว่าง
แล้วแล้วส่วนใหญ่ทุกแทบทุกเย็นเนี่ยที่เปิดอะเนี่ยเต็มกันหมดเลย
นี่วันพฤหัส
แบบนี้ตลอด
หกโมงเย็น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
แล้วคือจะบอกว่าเออเป็นร้านที่เราอยากแนะนำต่ออีกหนึ่งร้านใครชอบกินดื่มชอบสายแบบแนวอิซากายะหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบอิซากายะแบบ ที่อะไรก็ได้อะแต่ว่าเน้นเป็นยากิโทริล้วนๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าร้านนี้เหมาะมากๆแล้วก็ควรจะมาลองอีกหนึ่งร้านนะฮะ
เออ
ToriTama นะทุกคนจบแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนเดี๋ยวกินข้าวกับบูม
บาย
บายบาย
บ๊ายบาย